สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Eak123 นะครับในเซิร์ฟเวอร์ 687 EP ที่ 6 ตอนนี้อันดับพลังก็อันดับ 422 อันดับ 756 ตัวของสุดแกร่ง 321 คิว 62 ครับ
あなた不快だから
ทีมก็ประมาณนี้เลย
死んで構わないわ。
เอดาบวก1ตัวอยู่นะครับทำได้อีกประมาณ2ตัวฮีโร่1กับปีศาจ1ราชาทะเลเล็กของก็ประมาณนี้ ได้แต่ของแบบทองไม่สมประกอบสักอันเลยโอ้โห
今日の俺は
เนี่ยดีอยู่แค่อันเดียวเนี่ย
昨日より強い。
HP 4% จะมาตีคนเล่นๆกันนะครับ ประมาณไม่รู้กี่คนอะพี่นางาโตะคนแรกเลย พลังแกไปไวมากนะ ผมไปอย่างอื่นเลยอะ มีแต่พี่ดำอะโดนตบรัวๆโซนิกสีเงาเข้าไป ใส่ฟูบุกิ โอ้โห 90,000 โจโจมาข้างไป โอ้ม โซนิกฝังสีเงาใส่เจนน้อยเข้าไป 40,000 ดาเมจ เจอโซนิกเขาฝังสีเงากลับขึ้นมาครับ แล้วก็ซูเปอร์อารอยโมเมนตัมมา
みんなが俺の肉体を見ている。
มาละ โอ้ โห 2,400,000
見ている。
โคตรแรงอ่ะ ฟูบุกิโจมตีหนึ่ง โอ้ 800,000 โดนกัดก่อนเข้าไป มีการสนามเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห 180,000 ต่อยไม่เข้าเลย เกมนี้ครับเจน้อยตีเข้าไป โซนิกฝังสีเงาเข้าไปกับโซนิกของตั้มครับ 230,000 ดาเมจ มันไม่ตายได้ไงครับเนี่ยมีการสนามไปอีกรอบ 200,000 ดาเมจ โซนิกฝังสีเงาพี่ดำโอ้โหสะท้อน ตัวอย่างโกงอ่ะพี่ดำอ่ะโซนิกเอาฝังสีเงาขึ้นมา ปิด 200,000 ดาเมจ เรียบร้อยเจนอนร่วงไปก่อน
みんなが俺の肉体を見ている。
ซูเปอร์อารอนตั้มมาอีกรอบนึง
見ている。
300,000 ดาเมจนะครับ ราชาทะเลตีกลับขึ้นไปโอ้โหไม่เข้าเลย ไม่เจ็บเขาตั้ง3หลอดผม2นะ เตะธรรมดาไป ฝั่งเขาเหลือ2ฝั่งผมเหลือ2โซนิกฝั่งที่เราใส่ฟูบอมไป และจู่โจมบ้าข้างไปครับตอนนี้ 210,000 ดาเมจ และโซนิกฝั่งของเรา 500,000 ดาเมจ แต่ไม่เจ็บไม่สะกิดเลย
みんなが俺の肉体を見ている。
เอาซูเปอร์อลอยมันตั้มเข้าไป โอ้ 390,000เม็ดเจมลดไป1โอ้โหเม็ดเจมเขา4จากสไนเปอร์เข้าไปเม็ดเจมแทบไม่ลดโอ้โหต่อยเม็ดเจมน้อยมาก
見ている。
เดี๋ยวเราเตะธรรมดาไป เกมยื้อจัดๆนะครับโซนิกฝั่งสิงห์เอาใส่รวม1 vs 3จะชนะไหม แต่ผมว่าน่าจะแพ้ พี่ดำเขายังถึกอ่ะ พี่ดำของพี่นางาโตะนะยังถึกเลย
みんなが俺の肉体を見ている。
ซูเปอร์อลอยมันตั้มมาอีกรอบนึง
見ている。
โอ้โหหายไปโอ้โหเม็ดเจมเยอะขนาดนี้ ไปขอยอมแพ้นะแพ้อยู่แล้ว พี่ดำมันสุดเกินอ่ะ ไปตัวพี่ลอสนะ อะตอมิกอะ อะตอมิก โอ้โห ของทองดีนะเนี่ย โจมตี ของผมได้แต่อะไรเนี่ย โจมตีป้องกันบ้าง โจมตี HP ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะธรรมดา โอ้โห ของ HP ก็อะไรก็ไม่รู้ HP ได้ด้านล่างมาโจมตี ของโคตรไม่ ตัวนี้เขาฝากสิ่งเอาขึ้นมา หน้ากากหวานผมบทเพลงแรงบันดาลใจกว่าจะได้เล่น ตกไป2ที ราคาเฮ้ยโจมตีใส่กาโลเข้าไปโอ้ 2,400,000 ดาเมจ มีความสีเงาใส่เจนไป 500,000 ดาเมจ ติดไม่ยาต่อเลย เขาต้องมีการปั้นกลับมา 460,000 ดาเมจเอาโดนกัดก่อนเข้าไป เทลิผลอันสี่เข้าไป โอ้ 200,000 ดาเมจ เรียบร้อย ยุงยังไม่ได้โชว์เลย อุตส่าห์สนได้จากถั่วม่วง มาพี่พรครับนะ SSR บวก2ตัว โอ้โห สุดจัด สุดจัดอะ ผมอยากได้หินม้า ไม่ก็หินด้วงอะ อยากเอามาทำอะ แต่แบบออกยุงแดงอะ เกลือ ตอนนี้ผสมไป50ใบแล้ว อีก30ใบ
不愉快
นักธุรกิจ
消えて。
ดีไฟเจเต้มา 500,000 ดาเมจ
みんなが俺の肉体を見ている。
ซุปเปอร์อร่อยโมเมนตัมมาจังหวะนี้ 1,100,000 ดาเมจ
見ている。
แล้วเลยลูกคมต่อยใส่เข้าไปครับ โอ้ 500,000 ดาเมจ อีการรับดาเมจเข้าไป ใช้สุดแทงเข่าธรรมดา ยุงน่าจะไม่ได้โชว์อีกแล้ว บอมตีธรรมดามาเจนอส เตะธรรมดายุงก็ตายแล้ว เจนอสเรา ตีเข้าไป 200,000 ดาเมจ จู่โจมบ้าข้างเข้าไป โป้ง โอ้ โอ้ 40,000 โอ้โห 490,000 หรือ 40,000 ไม่รู้อะ แต่อีการรับดาเมจแรงสุดนะครับ โซนิกฝังสีเงามา ใส่โปรบอม โอ้โห 1,100,000 ดาเมจ แรงจังอะ
みんなが俺の肉体を見ている。
ซุปเปอร์อร่อยโมเมนตัมมาอีกรอบหนึ่ง
見ている。
ไม่เตรียมขออย่างเดียวเลย อีกาฟันเข้าไป อีกาเขาแตกแล้วครับตอนนี้ หรือเปล่า โอ้ แตกแล้วแต่ต่อยไม่เข้าเลยอะ แค่ข้ามไปแล้วภูผาเข้ามา
見くびるなよ。
ภูเขา บอมตีธรรมดามา เจนอส เตะธรรมดา เจนอสฝั่งเราอันติเข้าไป แต่วันนี้โป้ง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ พอดีคิดไม่ออก ใส่เข้าไป 320,000 ดาเมจนะครับ ซูเปอร์อลอยโมเมนตัมอีกแล้ว
みんなが俺の肉体を見ている。見ている。
ต่อยเข้าไป 270,000 ดาเมจ เกมยื้อไป มาสู้กับพี่มือขวา47นะฮะ มีโวร้อนนะครับ ยูรักเหมือนกันเลยเห็นบอกว่า จะแบบเซิร์ฟจีนโบลอส UR บวกมานะ
今日は
หน้ากากหวานบทเพลงบันดาลใจมา
新曲の宣伝に来ただけなの。
ตบหน้าเซนอสไปหนึ่งที โซนิกผมเราใส่กาโร่เข้าไป400,000 damage จู่โจมมาครับจังหวะนี้ โอ้980,000 damage ลูกน้องรับ damage ไหวไหมเนี่ยโซนิกขวาบินรับไปอีก1 ล้าน damage เรียบร้อยลูกกระจอกระเบิดเลย โดนหน้ากากหวานเลยอันดับ โอ้อาวุธ3ดาว ตัวบอมแล้วล่วงเลยครับจังหวะนี้ เรียบร้อยโดนกัดก่อน
地獄嵐。
มาอีกาสนาย โป้ง โป้ง790,000 damage เรียบร้อย โบรอสเหรอ โอ้โหพี่โรนเอ้ย
あなた不快だから。
นี่นะครับถุงทองแบบอะไรเนี่ยโอ้โห
こんなに強くなったんですもの。
ไม่ได้เลย
この俺にでかい。今日の俺は。
เกลือ ได้แต่ HP มาโจมตีแบบไม่ค่อยมีอะโจมตีเปอร์เซ็นต์อะอยากได้อะ โอ้ยพี่โรสเป็นไรเนี่ย อ่ะคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ